ยังอยู่ที่ไบเทคบางนาอยู่นะคะ ช่วงนี้มีการจัดงานเยอะ
หนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่งได้เป่าผม
รองเท้าคุณแม่ เท้าสวย
ยืด เสื้อยืดเด็กน้อยอ่ะเด็กโต โอ้เซ็นทรัลลดดุช้อปเดือด ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ยี่สิบแปดพฤศจิกถึงหนึ่งธันวาป่ะไปเซ็นทรัลกัน
สวัสดีค่ะไปกับทอยวันนี้
ด้วย
คุณพ่อกับคุณแม่ก็ยังอยู่ที่ไบเทคบางนาอยู่นะคะ ช่วงนี้มีการจัดงานเยอะมากค่ะที่ไบเทค คุณพ่อกับคุณแม่ก็เลยว่าจะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในอีกงานหนึ่งค่ะ
ป้าคุณพ่อเข้าไปกัน
อันนี้คืองานลดราคานะคะของเครือเซ็นทรัลค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เออเขาก็มาหลายงานคุณพ่อเดินหลายงานหลายที่ พาเข้าไปดูกันว่ามีอะไรให้ดูบ้างลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยหนึ่งแถมหนึ่งก็มีทุกคนไป ต่อเดินทาง คุณพ่อเสื้อดูเสื้อสิพอจะถูกใจคุณพ่อ ไหนไหนเออเอาไหมล่ะ
สาวสวยจังเลย
ตัวเล็กไหมอ่ะ
ตัวเล็ก
โอ้ยนี่ก็สวยว่ะสีนี้ก็สวยอ่ะ นี่ราคาเท่าไหร่ สวยนะ สีสวยมากเลยอ่ะ คุณพ่อจะไปทางไหนก่อน
ว่าแถวไหน
ไปไหนต่อ
ไปแวะก่อน
ไปไหนไปไหนนะ มา เดินดูกันนะมีอะไรมั่ง น้ำหอม พัดลมใช่ไหมพ่อ เดินไปดู พามาดูบรรยากาศ หนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่งได้เป่าผมถูกมาก ห้าห้าหนึ่งแถมหนึ่ง โกนหนวด ครัวทีฟาว
อ๋อเพิ่มเพิ่มให้เพิ่มให้โอเคสามใบสุดท้ายนะคะ
เขาจะไปทางไหนต่อ
ยังมีเวลา คะไซส์สามสิบเซนติเมตรใช้ดีมากนะคะเอาไว้ทอดนะคะหรือว่าเอาไว้ทำอาหารได้อย่างดีค่ะ
รองเท้าสวยจัง
รองเท้าคุณแม่ เท้าสวย
อืมสวยมาก ไปไปดูกัน
ดูกระเป๋านะ
ขอเดินทาง ไป
ลงดูกระเป๋า
เออ มีกระเป๋าเดินทางเยอะซะส่วนใหญ่ มีหลากหลายราคา
เป้ก็มีนะคุณแม่
สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทได้ถึงสอง
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็มีอ่ะ
ค่ะ
เดินต่อไปเพราะข้างในมีอะไรอู้ยมีรองเท้าคุณพ่อ
ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองค่ะซึ่งเป็นหมอนคุณภาพดีเป็นหมอนสุขภาพอุ้ยมีแก้วน้ำมา
อ่า
ค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะแนะนำก่อนที่เราจะพาคุณไปซื้อแก้วน้ำเป็นแก้วเก็บความเย็นคุณภาพดีนะคะ
มาดูสิ
แต่
จากแบรนด์ชั้นนำแต่ว่า
อืม
ระหว่างนี้ค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตมาพูดถึงเรื่องของหมอนกันสักเล็กน้อยวันนี้โปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
ต่ำจัง
อื
ใครอยากได้เหลือ
ม
สี่ร้อยยี่สิบกว่าบาทนะคะแต่คุณได้สองใบสำหรับคุณภาพที่คุณจะได้
ไป
พันเก้าร้อยเก้าสิบ
ก็คือเป็นหมอนสำหรับนะคะคุณสามารถจะนอนได้ตั้งแต่นอนหงายหรือนอนตะแคงค่ะและก็
ลดหรือยังยังไม่ลดไม่ช่วยลือ ดูซิว่า มีอะไรที่เราจะซื้อได้บ้าง
ได้อย่างดีนะคะและก็มีประสิทธิภาพค่ะในเรื่องของการยืดหยุ่นได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะมาค่ะ
ที่จะถูกใจเราเดี๋ยว
มีสองชุดเท่านั้น ราคา พันสี่ร้อยเก้าสิบ อันนี้เป็นเซ็ตหม้อนะคะสองไซส์
อืม
หม้อสองไซส์รับประกันสิบปี ตัวนี้เนี่ยจะมีด้านในนะคะเป็นไซส์
ไม่ได้บอกเอียดอะล้นแล้ว
สวยจัง
เล็กกับไซส์ใหญ่นะคะ เป็นไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะ
สวยจัง
ตัวนี้เป็นฝาแก้ว เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ
อืม
บาท เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าใครที่จะทำอาหารใช้ได้ทุกเตา
สวย สวยไหมเนี่ย
นะมีสองเซตเท่านั้น ลูกค้ามาดูได้ เราบอกเลยว่ารับประกันสิบ ที่เรานะคะ
เบาดีจังเลยอ่ะ
นะคะเขาให้โปรโมชั่นสองเซตเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งใครที่บ้านนะคะจะอยู่คอนโดก็ได้นะ หรือว่าจะอยู่บ้านก็ได้นะคะ คุณสามารถมาดูได้เลยด้านหน้าเวทีวันนี้นะคะเรามีเป็นชุดที่เป็นชุดหม้อสแตนเลสนะคะราคาพิเศษเลยค่ะ
ถูกๆก็มีอ่ะ ห้าร้อยตอนนั้นสองร้อยคืออะไรไปดูดิไปลื้อสิ ร้อยสี่เก้าสองร้อยของถูกๆมากๆก็มีนะเนี่ย
วันนี้นะคะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทไม่ขายค่ะ เอาไปราคา เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
นี่อะไรอ่ะ
ซึ่งมีประสิทธิภาพการ
กางเกงเหรอ
เออเขาเอามารวมๆกันคุณพ่อขะขะกันนี่เป็นเสื้อ
การันตีได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจว่าอยากจะรู้ว่าไซส์ขนาดเท่าไหร่นะคะ
เออเสื้อยืด
สามารถที่จะมาดูได้ มีไซส์
เสื้อยืด เด็กน้อยอ่ะเด็กโตเด็กกำลังโต
สิบหก มีไซส์ยี่สิบ นะคะจำนวนทั้งหมดในเซตนี้จะมีทั้งหมด
ไปดูเนี่ยไหม
สี่ ชิ้นในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ไปดูเสื้อเชิ้ตไหม เ
โอ้ยทำไมนี้มันใหญ่จัง
จากหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มีไซส์ยี่สิบกับสิบหกนะคะ
ขาเรียกว่าเสื้อไปดูเสื้อเชิ้ตไหม
เป็นหม้อที่ใช้ได้กับทุกเตา สอง เซตเท่านั้น เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้จัดให้ สอง เซตนะคะ ลูกค้าที่เดินทางเข้ามานะที่บอกว่า
รองเท้าก็เยอะ
ราคานี้นะคะนาทีทองนะจ๊ะลูกค้ามาหยิบไปได้เลยอ่ะตอนนี้ไปต่อที่ล็อกกันล็อกค่ะล็อกกันล็อกนะ
ยี่ห้อนี้เมื่อก่อนฉันใส่อยู่
โอ
คะ
ที่เป็นรูป้คนน่ะ
แก้วเก็บความเย็นนะคะเน้นเก็บความร้อนเรียกได้ว่าเป็นวัตถุดิบวางในหนึ่งเดียวเลยทีเดียวค่ะ
แต่ว่ามันไม่มีสีเนี่ยเอามีมีแต่สีนี้ได้ไหมล่ะเนี่ย
วันนี้ในไซส์ขนาด
นี่ไงคุณพ่อ
หกร้อย มิลลิลิตร นะคะ หรือว่าจุน้ำได้ยี่สิบปอนด์ค่ะ
นี่คุณพ่อ
ไอ้นี่มันไอ้นั่น
ราคานี้นะคะ คุณสามารถซื้อได้ปกติเนี่ยราคา
ไอ้อาร์มาโด
เก้าร้อยสิบเก้า บาทได้หนึ่งใบนะคะ
สวยเนี่ย
แต่ตอนนี้เราให้ราคาพิเศษคือ เก้าร้อยสิบเก้าบาทเอาไปเลยสองใบไม่ต้องตีกันวันนี้
แต่มันมันใหญ่เนาะแม่นะใหญ่เนาะ
ก็เธอนั่นแหละใส่ได้
เอาไปเลยเป็นคู่นะคะ ซึ่งณตอนนี้ค่ะณตอนนี้นะคะ
อยากได้สีดำมั่งกอง
แล้วแต่
สำหรับแบรนด์วองฟองนะคะก็คือเป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่ามี
เอาก็เอา ดำก็ได้แล้วแต่ให้
แม่
เย็นได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ
อันเดียวกัน
แล้วก็เวลาที่เราวางเนี่ยเราวางในออฟฟิศเนี่ยบางทีเราวาง
ฮะ เออมันเหลือสองร้อยไงเซลล์นี่ไง
ลงโต๊ะ มีป้องกันค่ะ วางแล้วก็ไร้สีเจ็ดร้อยวันนี้เนี่ยลูกค้า
ไม่ใช่ลดราคาแล้วเหลือราคานี้
ไปเลยนะสองใบ นี่เรา
ได้
เอาดิ
อยู่ปลายปลายปีแล้ว
แม่จ๋าได้ตัวหนึ่งแล้วนะ
ให้กับคนพิเศษนะคะก็มาดูกันได้เลย
เอา ทำไมได้เร็ว
แล้วก็ภาพรวมในงานของเรานะคะรอบนี้แค่
สวยไหมอ่ะ
สวย
รอบแรก
นั่นแหละไซส์ L อะไรไม่เจอ
วันแรกเท่านั้นย้ำนะคะ
คุณแม่ได้ปล่อยให้คุณพ่อเลือกเสื้อเชิ้ตอยู่นานมากเลยนะคะ สรุปคุณพ่อก็ไม่ได้ตามที่ต้องการอยู่ดีค่ะ
นึงนะคะวันนี้ก็คือจะมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นก็คือจะมีตัวเวลาสวยน่ารักแบบนี้นะคะ
ตัวเดียวก่อนเดี๋ยวไปดูตัวอื่นก็มี
จุความร้อนแล้วก็ความเย็นได้ ราคาตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน
แต่แม่จ๋าก็ยังไม่ไม่หมดไปกำลังใจในการที่จะดูเสื้อตรงนี้อยู่แต่เดี๋ยวเข้าไปข้างในได้ไหม
คุณพ่อรอจ่ายเงินค่าเสื้อให้คุณแม่ คุณแม่ก็เลยพาทุกคนมาชมบรรยากาศด้านในก่อนค่ะ
ลดราคาเยอะมาก หนึ่งแถมหนึ่งก็เยอะมาก นิยมยีน โอ้เหลือสามเก้าเก้า รองเท้าสวยๆทั้งนั้นเลย สวยจัง สวยจังเลย น่ารักจัง เกงยีนสวยมากเลยคุณพ่อเอาไหม กางเกงยีนสวยมากเลยคุณพ่อเอาไหม
อะไรนะ
กางเกงยีน ลดราคาเยอะมากเหมือนกันนะแล้วก็หนึ่งแถมหนึ่งด้วยอ่ะ
ตัวก็ดี
คุณพ่อจะเอาไหมล่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวถ้าเจอถูกใจเราค่อยเอา
คุณพ่อก็ไม่เอา ไปดูข้างใน ยีนลดถูกมากเลยทุกคนหนึ่งแถมหนึ่งก็มีด้วยลดราคาแบบเยอะมาก น่ารักด้วยนะกระโปรงผู้หญิงน่ารักจังเลย นี่เป็นเสื้อผ้าผู้หญิงแล้ว เสื้อผ้าผู้หญิง ห้ามหยุดหรอ พ่อบอกห้ามหยุดอย่าหยุดเดินถ้าหยุดเดินเดี๋ยวมันจะเสียเงินเอาไปไม่เดินไม่หยุดก็ได้เดินต่อ เสื้อผ้าเด็กก็มีเยอะแยะ โอ้ลดราคาเยอะเลยคุณพ่อ นี่เป็นกางเกง คุณพ่อเดี๋ยวคุณแม่ดูเสื้อผ้าผู้หญิงหน่อยได้ไหมคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เหมาะสำหรับคนมีอายุใส่โอ้นี่ก็สวยจังเลยเสื้อตัวนี้ อะไรเนี่ย นี่เป็นเครื่องนอนละ เครื่องนอนก็ลดเยอะเนาะ เครื่องนอนก็ลดเยอะ เครื่องนอนก็ลดเยอะคุณพ่อจะดูหมอนอีกไหม ฮะมาดูไหมคะ
ไปบ้านที่ชอบลงถึงก็ชอบไป
ลดราคาเสื้อผ้าผู้หญิงเยอะมาก รถเยอะมาก
นะคะ คอลเลคชันใหม่ด้วยนะคะตอนนี้คุณลูกค้าก็คึกคักมากๆเลยใน
พ่อเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูล็อกนู้นต่อ
เลยนะคะวันนี้นะคะนี่เลยค่ะเป็นหนึ่งแถมหนึ่งบายวันแก๊งวันก็มาหรือจะเป็นในส่วนของราคาพิเศษเริ่มต้น สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะแล้วก็มีเสื้อยืดด้วย สองร้อยห้าสิบ ราคาเดียวคุณลูกค้าค่ะปกติกันหลักพันเลยนะแต่วันนี้มาลดเอาใจนะคะสายช็อปแบบดุเดือดกันเลยค่ะที่นี่นะคะนะคะยินดีต้อนรับนะคะบอกเลยว่าวันนี้
ราคาเยอะ กระเป๋าก็น่ารัก
นะคะจัดหนักจัดเต็มจริงๆและนี่ค่ะแบรนด์ ambassador นะคะคุณลำไยไหทองคำโอ้โหเซ็กซี่เท่
ไหนล่ะ น้องลำไยอยู่ไหน
น่ารักนะคะลูกคุณลูกหนูได้เลยนะคะวันนี้ใครที่บอกว่าหากางเกงยีนอยู่นะคะหรือจะเป็นในส่วนของเสื้อยีนกระโปรงยีนนะคะมาได้เลยค่ะที่นิยมยีนนะรวมไปถึงยังมีในส่วนของนะคะจิโน่
อืม เครื่องครัวเยอะ
ใส่ง่ายสบายมากๆเลยลูกค้าค่ะวันนี้ราคาจัดโปรพิเศษเฉพาะที่นี่โดยเฉพาะด้วยนะคะ
นี่กระเป๋ากระเป๋า
เอาล่ะชุดที่ฉันใส่อยู่ตอนนี้นะคะก็มาจากแบรนด์นิยมยีนด้วยนะทั้งแจ็คเก็ต
เครื่องครัวก็ลดราคา
เสื้อล่างนะคะแล้วก็กางเกงนะคะทรงแบบนี้และที่สำคัญของชุดนี้หนึ่งแถมหนึ่งค่ะนะคะโอ้โหวันนี้บอกเลยนะจัดหนักจัดเต็มอนุญาตเริ่มต้นจากกล่องนี้เลยคุณลูกค้าค่ะโปรโมชั่นของฉันนะคะจุดจุดนี้นี่ด้านนี้เลยเป็นคอลเลคชันใหม่
เอาไหม เท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งแถมหนึ่งนะคะหนึ่งแถมหนึ่งนี่ค่ะบายวันแก๊งวันสวยงามมากเลยสำหรับกางเกงยีนสีขาวนะคะ
ไหนอ่ะ ต้องดูว่ามันราคาเท่าไหร่ เขาใช้ทำอะไรบ้างนะตอนนี้นะคะ
โอ้โหโปรโมชั่นโดยเฉพาะมาที่แบรนด์นิยมยีนแล้วเห็นเลยสะดุดตามากหนึ่งแถม
ชีฟาว
ไม่ละแปดร้อยกว่าบาท
หนึ่งค่ะคุณลูกค้าขานะคะฉันใส่อยู่ก็เป็นทรงแบบนี้
อยากได้อยู่เหมือนกันนะ
ใส่สีลอยๆได้เลยนะหนึ่งแถมหนึ่งค่ะคุณลูกค้านอกจากนั้นนะคะเรามีในส่วนของด้านนี้นะคะเป็นในส่วนของหนึ่งแถมหนึ่งเช่นเดียวกันกับอาชิโน่นะคะผู้ชายชอบใส่
เยอะค่ะ เครื่องครัวก็ลดเยอะมากเลย
สีด้วยนะคะเป็นโทนของ
อืม
นะคะจะเป็นโทนน้ำตาลเอยโทนตรงนะคะ
หินอ่อนไหมเนี่ย
ดำโทนสีครีมนะคะใส่เที่ยวได้ใส่ทำงานก็ดีนะหนึ่งแถมหนึ่งเอาไปเลยวันนี้คอลเลคชันใหม่จากนิยมยีนด้วยนะคะคุณลูกค้าด้านนี้นะคะราคาเดียวเลยราคาดีราคาเดียวราคาโดนใจช็อปไปเลย
หม้อหุงข้าวลดราคาโอ้โห
ช็อปให้แบบกระหน่ำใจไปเลยนะคะก็เรียกว่า ช่วงนี้เนาะปลายเดือนด้วยคุณลูกค้าแล้ววันนี้จัดวันแรกโปรแรกก็ต้องแบบว่าจัดหนักเต็มนี่เลยค่ะจาก
ลดราคาไม่คอลเลคชันลดราคา
พันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทวันนี้ราคาเดียวเลยด้านนี้
อ๋อ
สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะจาก
แม่ว่าก็น่าจะราคาใกล้ๆกันแหละเนาะ
ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ราคาเดียวเลยนิยมยีนตอนนี้ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะนี่คุณลูกค้าขาเรียนเชิญได้เลยนะคะอยู่ในส่วนของโซนยีนนะคะมาที่บูธกิจกรรมของดิฉันได้ตอนนี้กับนิยมยีนด้วยนะคะก็จะเป็นยีนของผู้หญิงผู้ชาย
ของ
สามร้อยเก้าสิบเก้า เลยตอนนี้จาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทไม่ว่าจะเป็นเอี๊ยมยีนแบบนี้นะคะยีนเข้มนะคะเออจะเป็นแบบยีนอ่อนตรงนี้นะคะสีดำตรงนี้เราจะเป็นสีขาวสวยแบบนี้นะคะสามร้อยเก้าสิบเก้านะคะจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทมาเลยค่ะคุณพี่ขาแล้วมันจะเป็นในส่วนของกางเกง
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย
ซื้อไปเปลี่ยนไหม
เอาไหมอะคุณพ่อ มันเริ่มเออมันเริ่มจะเลอะเลอะแล้วอะเอาไปถึงก็ได้นะเอาไปดีกว่าเอาสักอันไหม ก็ เอาแบบไหนอะ รุ่นไหนอะเหมือนกันแหละไหมฮะ
เอ่ยอะไรเอ่ยมาได้เลยตรงนี้นะคะ
เอาแบบไหน
ใช่คุณลูกค้า
บ้านเราน่าจะวงกลม
จากโซน
แต่มันก็ใส่ได้ได้กันได้หมดไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวแคชเชียร์เลยค่ะ
อะไรอ๋อ
นะคะที่นิยมของเรา
ด้านไหนคนไม่ค่อยเยอะ
กันบ้างดีกว่าสำหรับ วันนี้หนึ่งแถมหนึ่งกระโปรงยีนน่ารักมากมีกระเป๋าด้วยคุณลูกค้านะคะรวมไปถึงใครที่บอกว่าโอ้ชอบเอี๊ยมมากนะคะด้านหน้านี่ค่ะเรามีเอี๊ยมแบบคอลเลกชันใหม่มาแล้วนะคะเป็นเอี๊ยมยาวคุณลูกค้าสวยงามมากน่ารักสุดๆแล้วก็สุภาพด้วยเนาะเรียบร้อยแล้วก็จะมีนะคะมีหลากหลายนะคะนี่เลยค่ะกระเป๋านะคะด้านหน้าด้านข้างตรงกลางด้วยนะคะวันนี้ก็หนึ่งแถมหนึ่งค่ะนะคะเรียนเชิญได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นกระโปรงยีนหรือว่าจะเป็นเอี๊ยมยีนนะคะวันนี้จัดโปรพิเศษด้วยหรือใครบอกว่าอยากได้กระโปรงยีนแบบผ่านหน้ายาวๆนะคะนี่ค่ะมาแล้วนะคะเป็นเสื้อแบบแบบผูกเอวแบบนี้คุณลูกค้า เดี๋ยวนะคะ น่ารักมากเลยค่ะคอลเลคชันใหม่ค่ะหนึ่งแถมหนึ่ง แปดแล้วก็ ที่ใหม่นะคะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษจากนิยมยีนนะในงานเซ็นทรัลลดดุช้อปเดือด
สองสี่เก้า
นะคะ
ค่ะ
ที่แบบว่าชอบแบบ
ไปเดี๋ยวไปดูที่นอนกันดีกว่า
เสื้อผ้า
ไม่ได้อะไรนะแต่ก็ได้ของเต็มไม้เต็มมือแล้วไม่ได้อะไรเนี่ย อืมโอ้ยหมอน โอ้ยนี่ก็ลดราคา ลดราคาเยอะมากป่ะ ป่ะคุณพ่อ หมอน ลดราคาเยอะมาก เก้าอี้นั่ง โอ้น้ำหมอน คุณพ่อจะดูหมอนไหม หรือว่ากลัวแล้วกับการซื้อหมอน ซื้อผ้าเช็ดตัวด้วยนะคุณพ่อละเก้าเก้าเองผ้าขนหนูละเก้าเก้า
ไม่ต้องพลิกเองไงเดี๋ยวพี่
คนต่อแถว มีข้าวของเครื่องใช้ในบ้าน ก็ราคาไม่แพงเลยนะ ราคาก็คือ ทั่วไปเลย มีเต็นท์ด้วยคุณพ่อ หรอ <laughs> กางเต็นท์กันไหม ค่ะ หมดแล้ว กลับมาที่เดิมแล้วคุณพ่อหมดแล้วค่ะ คร่าวๆเนาะเป็นบรรยากาศคร่าวๆแล้วกันไว้ทุกคนมาดู ตอนนี้อยู่ฮอร้อยนะ อยู่ฮอร้อย ก็บรรยากาศโดยคร่าวๆก็ประมาณนี้ เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่อะไรนะคุณพ่อ
สี่สี่สี่วันน่ะ
อ๋อ สี่วันเท่านั้นนะ
วันนี้วันแรก
วันนี้วันแรก วันนี้วันที
วันที่ยี่สิบ่แปดพฤศจิกาถึงหนึ่งธันวา
ยี่ อ๋อ ยี่สิบแปดถึง ยี่สิบแปดพฤศจิกา ยี่สิบแปดพฤศจิกาจนถึงหนึ่งธันวานะทุกคน ป่ะ หมดละ
งานจะมีจนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อย่าลืมมาช็อปกันนะคะ คลิปหน้านะคะ พวกเราจะพาทุกคนไปที่ไหน ไปทำอะไร ทุกคนอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามครอบครัวเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
เห็นป้ายข้างบน